สวัสดีครับผมนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับที่ร้านเรืองชัยแทรกเตอร์นะครับผม พ้อกันอีกแล้วเนาะครับเนาะสำหรับเซลล์พงษ์นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้นะครับผมมื้อนี้จะมารีวิวเป็นตัว TT 2.50 นะครับ ตัวนี้พร้อมส่งพรุ่งนี้เช้านะครับ9โมงเช้านะฮะ มื้อนี้เดี๋ยวเซลล์พงษ์จะมาตรวจเช็คสภาพรถให้ สำหรับลูกค้าเนาะครับเนาะเพราะว่ามื้อจะมีการส่ง นะฮะ ก็เลยต้องมาตรวจสภาพรถให้ลูกค้านะฮะแล้วก็มารีวิวตัวนี้ให้ดูด้วยนะครับ ปกติตัวนี้จะเป็นท่อมันจะยื่นออกมาแค่ตรงปลายแค่นิดเดียวนะครับ ตัวนี้ แถมให้ลูกค้าฟรีนะครับ ท่อซิ่งนะครับผม เป็นท่อเลสนะครับเด้อนะฮะ ท่อซิ่งท่อซิ่งนะครับผมนะฮะ ตรวจเช็คระบบ ให้เรียบร้อยนะครับ เช็ครถให้ลูกค้านะครับ ดูระบบไฮดรอลิกยกหางทิ้งไว้นะครับผมนะฮะ สำหรับตัว TT 2.50 นะครับ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นไม่ว่าจะเป็นตัว TT 2.50 3.50 พัดนะครับ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะฮะ ซื้อวันนี้นะครับ แถมฟรีอุปกรณ์ให้ 3 ชิ้นนะครับ ใบดันดินนะครับ ผานพรวนแล้วก็โรตารี่นะครับ หรือลูกค้าจะเปลี่ยนเป็นตัวผาน อย่างอื่นก็ได้นะครับ ตัวนี้เรามีโปรโมชั่นให้ลูกค้า พร้อม ช่วยดาวน์อีกนะครับ และก็ของแถมอีกมากมายนะครับ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 089 540 1575 เซลล์พงษ์นะครับผม หรือติดต่อได้ที่ร้านเรืองชัยแทรกเตอร์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ